สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเดินแถว ท้องสนามหลวงนะครับก็ จะมองเห็นนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ศาลหลักเมืองนะฮะศาลหลักเมืองกรุงเทพ ฝั่งขวามือที่เรามองเห็นนี่จะเป็น พระบรมมหาราชวังก็คือวัดพระแก้วเห็นไหมครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นสนามหลวง ตอนนี้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาค่อนข้างหนาตามากนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆแวะเข้าไปดูตรง ข้างในศาลหลักเมือง ฝั่งขวามือที่เรามองเห็นนี่ตึกสีครีมๆนี้ก็คือเป็นกระทรวงกลาโหมนะครับ นี่ครับคือที่ตั้งของศาลหลักเมืองกรุงเทพจะมีลักษณะอย่างนี้ซึ่งจะตั้งอยู่ข้างหน้าของสำนักงานอัยการสูงสุดก็คือตึกเหลืองๆที่เรามองเห็นที่มีธงชาติ นี่ครับคือตัว ปราสาทคือตัวตึกของ ศาลหลักเมืองก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ที่เรามองเห็นนั่นนะครับคือ หลักเมืองของกรุงเทพมหานคร นี่ครับ ก็จะมีประวัติศาลหลักเมืองเห็นไหมครับก็จะมีเขียนบอกไว้เลย สองร้อยกว่าปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ครั้งของรัชกาลที่หนึ่ง มีคนเข้ามาสักการะเยอะมากนะครับ มีถวายธูปเทียน ผ้า สามสีอะไรอย่างนี้เห็นไหมครับ คนเยอะมากนะครับ และมีบวงสรวงมีอะไรค่อนข้าง เออน่าเลื่อมใสมากครับคือคือจะมีประมาณสี่จุดสำหรับที่เราจะไหว้ นี่ครับมีพระพุทธรูปมีเทพารักษ์และก็มี ทำบุญตามวันเกิด นะครับ คนจะเข้าไปสักการะเยอะนะครับนี่ตัวข้างในศาลหลักเมืองแต่ก่อนที่จะเข้าไปศาลหลักเมืองก็จะมี นี่ครับ ศาลหลักเมืองจำลองลักษณะอย่างนี้ที่ให้คนมาห่มผ้า สามสีหลากสีอะไรกันอย่างนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีคน มาสักการะเยอะนะครับ นี่ครับมี หัวหมูอะไรอาหารคาวหวานนะครับที่คนมาบวงสรวง เห็นไหมครับ มีน้ำมีอะไรค่อนข้างเยอะแล้วก็คนมีทั้งของ ต่างชาติของเอเชียของยุโรปมีมาหมดนะครับ จะมี เห็นไหมครับจะมี ของไหว้จะมีเป็นผ้าแพรหลากสีแล้วก็จะมีพวกมาลัย คนจะเข้ามาไม่เคยขาดเลยครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับคนเขาก็จะมาลักษณะของการไหว้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มีคำกล่าว คาถาถวายเห็นไหมครับมีพระ มีเสียงเซียมซีเห็นไหมฝั่งทางนู้นคนจะเข้ามาเพราะข้างหน้าได้ปิดประตูไว้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตรงศาลหลักเมืองนะฮะไอ้ตรงเสาของหลักเมือง โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดู เพราะว่าคนไหว้จากจุดนี้แล้วก็จะเข้าไปที่หลัก เสาหลักเมือง เดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งฝั่งทางโน้นนะฮะเพราะว่าฝั่งนี้คนเยอะ คนค่อนข้างแน่นครับช่วงตั้งแต่หลังปีใหม่มาคนคนแน่นมากครับ คนจะเยอะ เห็นไหมครับ มีห่มผ้าสามสี มีดอก มาลัยมีมาลัย นี่ครับคือจุดที่สามและจุดที่สี่ก็คือเทพารักษ์ จะมี จุดที่ห้าก็คือทำบุญตามวันเกิด คือจะมีที่บวงสรวงที่ไหว้ห้าจุดนะครับสำหรับที่จะเข้ามาไหว้สักการะของ ศาลหลักเมือง นะครับ สวยงามมากครับ ดูคนเอ่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปดูนะครับว่า เห็นไหมครับมีอ่างถวายดอกบัวเห็นไหมครับ นี่คือองค์ องค์พระหลักเมืองจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับนี่คือหลักเมืองของกรุงเทพเลยครับ เราอาจจะเคยเห็นแต่ของสุพรรณของ คือทุกจังหวัดจะมี หลักเมืองอย่างนี้ครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ ว่าอธิษฐานได้เลยนะครับ เพดานก็จะมีลักษณะนี้ สวยงามมากครับ คนมาไหว้เยอะนะครับช่วงนี้ ตั้งแต่หลังปีใหม่มานี่คนคนแน่นตลอด ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรง ศาลเทพารักษ์ เราจะมีศาลเทพารักษ์ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ เราสามารถที่จะเข้าไป สักการะไหว้โดยใช้ดอกดาวเรือง นี่ครับ ดอกดาวเรืองจะมีชุดหนึ่งก็คือ ห้าสิบบาท เห็นไหมครับ นี่เป็นชุดแล้วก็จะมีน้ำมันให้ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้คนแน่นครับ นี่ครับ เทพารักษ์ประจำกรุงเทพ เป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม เห็นไหมครับ เจ้าหอ กลอง อากาศชัยศรีอะไรอย่างนี้จะมีบอก เจ้าเจตคุปต์เห็นไหมครับ พระทรงเมือง พระเสื้อเมืองเห็นไหมครับ จะมีชื่อบอกไว้เลย โอเคนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อนครับ